สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทยบ้านอีสานอินดี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะครับ ต่อจากที่ คลิปแรกนะครับ กับภารกิจ การปฏิบัติการ พิเศษนะครับวันนี้ พื้นที่ของ ห้วยบ้านขามเหนือตำบลสวายอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ กับการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวบ้านขามเหนือและก็บ้านขามใหญ่ วันนี้เรา มาช่วยกัน ทำพนังกั้นน้ำนะครับเพื่อไว้ใช้ ภายในปี ภายในปีของ ตลอดทั้งปีของหมู่บ้านนะครับเพื่อที่จะไว้ไปทำนี่นะครับไกลๆนั่นนะครับเป็น ประปาหมู่บ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำไม่มีเลยนะครับอันนี้จะเป็นห้วยนะครับพี่น้อง ดูดีๆนี่เป็นห้วยแต่ว่า <laughs> น้ำไม่มีครับพี่น้อง ก็เลยต้องมีวิธีการแก้ปัญหา ในส่วนของหมู่บ้าน กันต่อไปครับ กับแนวทางในการ กักเก็บน้ำเพื่อไปใช้ตลอดทั้งปี ว่าจะทำกันยังไง กับพื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณตีไปประมาณเกือบร้อยไร่นะครับพี่น้อง อ่ะวันนี้อยู่กับสายดำเหมือนเดิมครับ จัดหนักจัดเต็มครับ คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าพัน จ่าโทครับ วันนี้มี โอ้ มีหลายคันให้เลือกชมกันครับ กับคันนี้ก็เป็นคันของผู้ใหญ่บ้านขามใหญ่นะครับ อันนี้หกสี่นะครับหกศูนย์ หกศูนย์สี่ศูนย์ เอ็ม ยู เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ครับ คันแรง อันนี้แรงในตำนานครับรถแรงรถทน อ่ะอันนี้เดี๋ยวรีวิวอีกทีนึงครับ พ่อแปลบ้านขามเหนือก็ฟอร์ดนิวโฟวิว อืม มีแต่รถแรงๆครับพี่น้อง อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่า เอ็ม ยู สี่เก้า คูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้า ของอ่า อ่าพลทหารมักนะครับบ้านขามเหนือครับในคันนี้ เหมือนเดิมครับแรงนะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี รถพ่อเคนครับ แรงไม่แรงก็ดูเอาครับพี่น้อง ส่วนไกลๆตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่อ่างเก็บน้ำบ้านเกาะแก้ว ตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับจะเป็นพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ อันนี้จะเป็นส่วนของพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเรา วันนี้ลุยทีเดียวห้าคันเลยครับ รวมด้วยช่วยกันครับพี่น้อง กับพนังกั้นน้ำ ตรงนี้ก็กะว่าจะเทไว้ประมาณสัก เอ่อ เมตรกว่าๆหรือ จะสูงกว่านี้นะครับ ว่าพื้นที่ฝั่งนี้จะสูงกว่าส่วนตรงนู้นอาจจะหนักหน่อยนะครับ อาจจะสูงนู่นเท่าประมาณหน้ารถกระบะที่จอดไว้ข้างหน้าเลยครับ มาดูรถแรงกันครับ รถไถ ยอดฮิตของบ้านเรานะครับตกวันนี้ก็จะเป็นเอ่อ นี่แหละครับคูโบต้าครับแล้วแต่ ว่าจะ ใช้งานแบบไหน รถเล็กรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ อ่า แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ชอบครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมา ดูการดัน ดินในห้วยกันนะครับพี่น้อง คันนี้ก็เพิ่งได้ปีกว่าครับใหม่อยู่ครับคันนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอฟ พี หวังว่าต่อไปคาดว่าต่อไปปีต่อไปเราคงจะได้มีน้ำใช้กันนะครับตลอดทั้งปีซึ่งปีนี้เรา น้ำใช้เรา ขาดแคลนไปเยอะครับ เลยต้องแก้วิธีปัญหาตรงนี้กันนะครับ จะรอลงคนเดียวก็ไม่ไหวแล้วครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็ความคืบหน้าก็ได้ไปประมาณสัก เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วครับ ตามแผนงานวางไว้ว่า วันนี้วันเดียวจะเอาให้เสร็จครับ จบที่วันเดียว ครับตรงนี้ก็ยาวๆไปครับน้ำมันเต็มถังทุกคันครับ เราเติมน้ำมันเรียบร้อย โดยการสนับสนุนจากเอ่อ งบประมาณของหมู่บ้านนะครับ ในการซื้อน้ำมันส่วนรถไถนี้เรา ดันให้ฟรีครับวันนี้ เป็นงานเป็นสายบุญช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน เดี๋ยวกลางวันเที่ยงๆเราก็จะมีทำทำกับข้าวอะไรอาหารการกินมาให้กินกันเดี๋ยวจะกางเต็นท์สักหนึ่งหลังด้วยนะครับพี่น้อง มีแต่รถแรงๆครับพี่น้องครับ อ่ะวันนี้ก็บรรยากาศทั่วไปประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นคลิปที่สองเดี๋ยวต่อด้วยคลิปที่สามทีหนึ่ง ช่วงที่ท้ายๆที่เก็บงานจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวให้พี่น้องได้ดูกันอีกที พบกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ